สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นำเสนอเมนูแซ่บๆอีกแล้วค่ะ เมนูนี่ก็บ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วเด้ค่ะ ไปชมไปลุ้นกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นเมนูหยัง วัตถุดิบเฮาก็ตามนี้เลยค่ะ ผักนางต่างหญ้าต่างๆ ต้นคลิปจะเห็นการคั่วถั่วลิสง ซึ่งเป็นเครื่องสำหรับใส่อีกเครื่องนึงค่ะ แล้วก็คั่วพริกแห้งเพื่อเตรียมเป็นพริกป่น ขั้นตอนต่อไปนำหม้อขึ้นตั้งไฟใส่น้ำสองลิตร พอน้ำเดือดก็ใส่โครงไก่ น่องไก่ติดสะโพก ตามด้วยเครื่องเทศต่างๆ ก็จะมีรากผักชีรากขึ้นฉ่าย และเครื่องเทศสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยว หลังจากนั้นปรุงรสด้วยเกลือหนึ่งช้อนชา คนอร์ก้อนรสไก่สี่ก้อน น้ำตาลกรวดอีกประมาณก้อนหนึ่ง ซอสฝาเขียวสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะ พอไก่สุกได้ที่เฮาก็ตามด้วยลูกชิ้นเลยค่ะ ต่อไปก็จะมาหั่นต้นหอม ก็จะมีขึ้นฉ่าย หอมป้อม หอมบัว เมนูของเฮามื้อนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่นั่นเองค่ะ อ๋อ น้ำซุปอย่าลืมนะคะ น้ำกระเทียมดอง ใส่ลงไปเลยหนึ่งทัพพี นี่ก็คือเครื่องสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยว ก็จะมีกระเทียมเจียว ถั่วลิสงบดหยาบๆ ต้นหอม ผงนัว ซอสถั่วเหลือง ผักกินกับตามนี้เลยค่ะ พอถาดหนึ่ง มาเบิ่งหม้อเฮาน้ำก็เดือดแล้ว เฮาก็นำเส้นแล้วก็ผักบุ้งลงไปลวกเลยค่ะ ใช้เวลาลวกประมาณบ่ถึงสิบวิ ถ้าเฮาลวกโดนเกินไปมันจะเละเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับผู้เฒ่าผู้โอที่แข้วบ่ดี เฮาก็ลวกโดนๆก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็นำมาใส่เครื่องต่างๆ ตักน้ำซุปแล้วก็ลูกชิ้นใส่ ชามแรกนี่จะเป็นของคุณหวานเจี๊ยบค่ะ ส่วนชามต่อไปก็เป็นของฉันเอง ฉันเอาธรรมดาค่ะ บ่เอาพิเศษคือคุณหวานเจี๊ยบ เน้นผักบุ้งเป็นส่วนใหญ่ ขั้นตอนการลวกการปรุงก็คือกันค่ะ เฮ็ดเมนูใดฉันก็จะบ่ลืมคำเว้าคำนี้ค่ะพี่น้อง การเฮ็ดกับข้าวกินเองนี่เฮาสามารถจัดสรรเลือกรูปแบบรสชาติได้ตามใจชอบเลยค่ะ มักเนื้อมักลูกชิ้นหลายๆก็จัดไป บ่อิ่มก็กินได้เรื่อยๆ และก็สามารถกินได้หลายคาบนำค่ะ เฮ็ดกินคาบเช้า ได้กินฮอดคาบเที่ยงคาบแลง นอกจากจะแซ่บแล้ว ยังเฮ็ดให้ประหยัดค่าใช้จ่ายนำค่ะ ผักกินกับของเฮามื้อนี้ก็จัดจุกๆคือกันค่ะพี่น้อง มีกะหล่ำผักสลัด ถั่วฝักยาว พริกสดกินกับนี่จะเป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะ พริกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดอยู่ใต้บันไดบ้านฉันนี่แหละค่ะพี่น้อง เที่ยวเก็บกินนี่มาโดนแล้วค่ะ บ่แม่นปีกว่าๆแล้วบ่ แฮ่งเก็บกินดีเท่าใดลูกแฮ่งดกค่ะ เมนูก๋วยเตี๋ยวก็เป็นเมนูหนึ่งที่ฉันมักค่ะ อยู่หนึ่งในสิบอันดับของอาหารที่ชอบเลยค่ะ ประทับใจน้ำซุปค่ะ เวลาได้ซดน้ำซุปนี่จะมีแฮงแซ่บค่ะค่ะพี่น้อง และที่สำคัญบ่แพ้กันก็คือ ได้กินผักสดค่ะ แกล้มกับพริกจิ้มกะปินี่ อุ้ย เข้ากันค่ะค่ะพี่น้อง พูดถึงเมนูก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ ฉันว่าจะเฮ็ดแต่โดนแล้วค่ะ ซื้อเครื่องต่างๆมาเตรียมไว้ตั้งแต่ สองสามอาทิตย์ก่อน แต่ก็บ่มีโอกาสได้เฮ็ดจักเทื่อค่ะ พอมื้อนี้เป็นวันหยุดก็เลยจัดไปฉ่ำๆเลยค่ะ ฉันกินเบิดสองชาม ส่วนคุณหวานเจี๊ยบก็บ่น้อยหน้ากันค่ะ สองชามคือกัน สองเฒ่ากินแข่งกัน โอ้ย แซ่บอย่างคักค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ แซ่บๆ